ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พากันทำอะไรกินเนาะเนาะบ้านทุ่งทิวลิปนี่เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ ทุกคน
No, no,
อะไรอ่ะสวัสดีค่ะก่อนอ่ะน้องบิเดียสวัสดีค่ะ คุโซบิเดียเขาหิวข้าวค่ะนี่ค่ะป๊าป๊าโรเบิร์ตกำลังย่างแฮมเบอร์เกอร์กับไส้กรอกค่ะ ให้น้องบิเดียก่อนจ้ะแล้วก็ไก่ค่ะ วัน นี้อากาศดีค่ะเนเธอร์แลนด์
Wat wil je?
ทั้งอาทิตย์เลยจ้ะวันนี้
Bidia, wat wil je? Worst?
อืม
Wat bied je worst?
บิเดียเอาอะไรป๊าป๊าถาม
Worst?
นี่แหละค่ะ ก็ย่างไส้กรอกแล้วก็เบอร์เกอร์ค่ะ
Die? Bidia die?
ไก่ก็มีสลัดค่ะ
Worst?
อันนี้สลัดโรเบิร์ตทำทุกอย่างเลยค่ะวันนี้ <laughs> แล้วก็มีสลัด อันนี้เป็นสลัดมันฝรั่งค่ะ ซื้อมาค่ะ อันนี้สลัดทำเองจากโรเบิร์ตทำแล้วก็ขนมปังค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มซุกี้กิ๊บเหลือแค่นี้แหละค่ะ <laughs> เอ้า กระดูกซิตเตินโต๊ะปะปะ
Mhm.
เอาให้บิเดียก่อน นี่แหละค่ะ ก็ย่างนี่แหละค่ะ สุกแล้วล่ะค่ะเนี่ย
Bidia. Ja?
พา กันย่างมาสักพักแล้วค่ะ
Papa snijdt voor jou.
นี่ บิเดียหงเหรอ <laughs> น้องบิเดียหิวข้าวแล้วค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะเนาะในสวนเรานี่แหละค่ะ นี่ บรรยากาศตอนจะหกโมงเย็นแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้อากาศกำลังดีค่ะ ยี่สิบองศาค่ะ บรรยากาศ เดี๋ยวให้ ทุกคนดูก่อนค่ะสวนก็ไม่ได้ทำความสะอาดแล้วค่ะ
Dan ben je stokbrood.
<laughs> นี่แหละค่ะเนาะบรรยากาศจ้ะนู่น
Salade.
มีทั้งเตาไทยค่ะ <laughs> เตาก็มีบรรยากาศเขียวค่ะนี่เขียวดีมากเลยค่ะ
Stokbroodje.
ต้นมงต้นไม้ค่ะเนาะอันนี้นะจ๊ะก็พากันย่างบาร์บีคิวกินกันเล็กๆค่ะนี่แม่เป็นตากล้องค่ะ ให้น้องบีเดียกินกับป้าปาเลยค่ะวันนี้ <laughs> เอากินกัน เอ
Kijk eens.
อย่างกินเลย
Zo. Wil ik een vork? Vorkje?
แมลงวันก็มาเนาะเดี๋ยวหมึกเนาะ
Oh, wacht even, je hebt een vork. Hier, hier, vorkje.
แมลงวันก็ เริ่มมี
Ja, hier, pak die maar, kleintje.
ด้วยค่ะแต่ว่า
Wat ben je ook saus?
อืม เอาซอสไหมป๊าป๊าทำหนูเอาซอสไหม
Welke? Deze saus of die saus?
มาร์กนิดเอาก็มากระนบโลกเสามาร์กโอ้อ้ำเลยลูก
Oh, dit is hier.
เป็นยังไงอ้ำเลยอืมอร่อยไหมไส้กรอกอืม yummy
Wil ik een beetje salade, wil je? Beetje saus?
ไอ้กลมๆมือเฮฟโซโต๊ะ
Oké.
อืมอืมน้องบิเดียชอบทานขนมปังค่ะ แล้วก็ไออันนี้ค่ะ ไอ boter ค่ะเนยใส่ไอกับสมุนไพรนี่ค่ะ โรเบิร์ตเขาก็ทำเองแต่เนาะอืมเล็กกับป๊าป๊า
Ja, zeker.
<laughs>
Heerlijk. Zie Bidia? Is Bidia zorgen.
เออ
Zo.
take care ลูกก่อนจ้ะ ให้ลูกกินอิ่มก่อนพ่อค่อยกิน
Kijk.
<laughs> Goed zo
Worst. Hoppakee.
อืม
Lekker worstje.
อาทิตย์นี้ร้อนทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ก็เลยไม่พากันทำกับข้าวค่ะ ก็เลย
Mama,
ทำปิ้งย่างกันนี่แหละจ้ะก็อะไรลูก สลัดกินเลยอ้ำเลย เป็นยังไงนะ ชิมเป็นยังไง
Zo.
สลัดมันอร่อยได้เวลาบีเดีย
Mag papa die proeven, deze?
อืมให้ป๊าป๊ากินด้วยค่ะ
Mmm.
Yummy
Mhm.
มากินเลยป๊าป๊าอมร้ายอยู่ลูกนะ
Mhm.
เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ
Ja, komt goed.
มันสุกแล้วแหละป๊าป๊า Ik denk is uh, klaar hoor. De ไส้ klaar ไส้กรอกก็สุกแล้วล่ะค่ะเนาะอุ่นเฉยๆอุ่นให้ร้อนเฉยๆค่ะ
Ja.
อากาศทั้งอาทิตย์จะร้อนค่ะ ร้อนสามสิบองศาค่ะ แต่ว่าตอนนี้หกโมงนี่ประมาณลดลงมาประมาณยี่สิบองศาแล้วค่ะอ่ะไหนโอ้แฮมเบอร์เกอร์น่าอร่อยเนาะขอกินสักคำน้อย Een beetje hapje voor mama ook นะเบอร์เกอร์เจีย
Mhm.
ไก่ไก่ก็มีสองไม้ค่ะสองไม้ ย่างกินกันนี่แหละค่ะอืมหอมหอมหิวหิวหิว <laughs> เป็นยังไงน้องบิเดีย ชอบอะไรไส้กรอกหรือแฮมเบอร์เกอร์ เอาส้อมสับเอ้ยส้อมสับ เอาส้อมเอ้ยนี่เลยลูก
Ik ga
เอีย
จิ้มกินเลย
เอียเอียปัง
ฮะ อันนั้นสลัดเดี๋ยวลูกอัน
เอีย เอีย
อันนี้สลัดสลัด
กินเอียอากิน
บิเดียกินอร่อยไหม
เอียอาเซา
บิเดียซอสซอสน้องบิเดียเหรอลูก
ชา
เออ
เอีย
ไหน ไหนโชว์คุณลุงคุณป้าสิไหน
บี
ไส้กรอกอร่อยไหม
Wil je burger?
เบียร์
Ik denk, uh, zal ik even checken?
Ja hapje even hapje เออลองมันสุกแล้วเหรอป้าป่าสุกแล้วค่ะอืม
Ja, is goed hoor.
Ja is goed สุกแล้วสุกแล้ว
Aan tafel.
นี่ป้าป้านี่ pak voor mij snij voor mij มา
Oh.
แม่เป็นตากล้องจะวันนี้ Hapje even even proberen เออ
Is heet nog.
ก็แค่ met เออนี่จะกิบชิมกับไอ้
Oh.
ไอ้ซุกี้นะคะซอสซุกี้เหลือแค่นี้แหละจ้ะอืมอืมอร่อยไหมจ๊ะอืม Yummy. Ja, papa kan ook eten hoor.
Even een stukje proberen, een stukje kip.
Ja. โอ้เปิดชอบกินแต่ไก่ <laughs> มิสเตอร์ไก่ Yummy.
Yummy, Bidia.
อากาศร้อนกินแต่บาร์บีคิวค่ะหอม เมื่อวันวันก่อนก็เห็นเพื่อนบ้านเขาบาร์บีคิวกันจ้ะเนาะก็เลยพากันอยากกินค่ะเอออุ้ยแมลงวันมาแล้วเดี๋ยวมือเคี้ยวเฟลมือแมลงวันเยอะมากเลยเบียร์เห็นไหมมาแล้วค่ะ มาแล้ว เต็มเลย
Nou, Bidia, proost.
อืมกินกับป๊าป๊าสองคนแหละ
Proost.
อ่ะชนแก้วกับป๊าป๊า Goed zo.
Goed zo, proost, Bidia. <laughs>
น้ำ
น้ำระวังแก้วแตกนะป๊าป๊าเอ้ย voorzichtig ค่ะ
Kom maar. Lukt dat?
Ze kan wel, ze kan wel maar voorzichtig. เป็นยังไงบีเดียแม่เอาเบอร์เกอร์นี่เลยจ้ะกิบยืนกินเลยจ้ะขออนุญาตยืนทั้งถ่ายวิดีโอทั้งกินแบบนี้เลยค่ะ อร่อย
Mm. Broodje erbij.
อืม
Met je salade.
อืม เบอร์เกอร์เล็กเหรอ
Heerlijk. Angusburger.
น้องบิเดียเอาน้ำออกมา เอาน้ำมาให้มามา เอามา มาม่ากลัวมันแตกหรอก
Heb je al salade geprobeerd?
หนูกินเลย
Hm?
เอาวอสอืม
Worstje?
วอสอ้ำกันหรอก
ใหญ่
วอสไส้กรอกอืมกัดได้กัดคำใหญ่ไหมอืม
Hoe ben je ook? Oh, ben je van komkommer?
วันนี้ป๊าป๊าเป็นเชฟค่ะทำ <laughs> Goed zo ป๊าป๊าทำอร่อยไหมบิเดีย
Yummy? Vind je yummy?
ป๊าป๊า kan heel goed chef
Zo.
อันนี้ปิดไฟได้เหรอป๊าป๊าถ้าปิดไฟเดี๋ยวแมลงวันก็มาอีก
Mhm. Een beetje saus erbij.
Eet maar op, smakelijk eten. <laughs> อันนั้นซอสอะไร Welke saus deze?
Whisky saus.
โอ้วิสกี้ ซอสจ้ะ
Ik wou Bidia geven, maar ik heb bijna, bijna Bidia gegeven.
ซอสซอส ซอสเหล้าเหรอวิสกี้แปลว่าเหล้าใช่ไหมซอสเหล้า
Nee.
กินแล้วไม่เมาเหรอ When you eat, it's not เมาเมา
Nee.
<laughs> โอ้
Mm.
Yummy.
Ja, heerlijk.
ไส้กรอกอร่อยนะพี่เดียเนาะเบอร์เกอร์จ้ะอืมนี่ค่ะแค่นี้ก็อิ่มแล้วล่ะค่ะนี่ไส้กรอกก็เยอะไส้กรอกเยอรมันค่ะอร่อยค่ะซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ค่ะนี่เอามาย่างกินค่ะเป็นยังไงโอ้โหเดีย
Mm.
yummy yummy ยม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 กินเก่งจังเลยค่ะเอ้ยเด็กหญิงบิเดียไปโรงเรียนก็ไอ้นี่ค่ะ
Kennen ze dit wel in Thailand?
ชอบชอบไปโรงเรียนมากเลยค่ะว่าไง
Aardappelsalade.
Ja, eet maar op.
Zo.
บิเดียเขาไปโรงเรียนค่ะแล้วก็ไอ้คุณครูบอกว่าไอ้นี่ค่ะภาษาน้องบิเดียเขาภาษาดัตช์เขาช้ากว่าเพื่อนค่ะเนี่ยช้ากว่าคุณครูก็เลยให้จะให้ไปที่ไอ้คลินิกเด็กอะค่ะไปบอกเขาค่ะไปบอกไอ้คุณหมอหรืออะไรนะเรียกพยาบาลหรือเปล่าคะที่คลินิกเด็กค่ะเดี๋ยวจะให้น้องบิเดียนี่ไปเรียนเพิ่มค่ะเป็นอีกสองวันค่ะปกติน้องบิเดียไปวันอังคารกับวันพุธจ้ะคิดว่าจะให้ไปเอ่อวันจันทร์กับวันพฤหัสอีกค่ะก็ไอเป็นสี่วันค่ะก็จะได้ไปฝึกฝึกภาษาค่ะแต่ว่าเราเราไม่ได้จ่ายค่ะเราเอ่อฟรีค่ะอีกสองวันถ้าคุณครูเขาประเมินว่าน้องบิเดียไอภาษาดัตช์ไอช้าเงี้ยค่ะเขาจะประเมินเด็กในห้องค่ะเขาก็จะให้ไปเรียนเพิ่มค่ะเราก็ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายตังค่ะที่อำเภอจ่ายให้ใช่ไหมคะเย้
Hm?
เย้
Yay!
Bidia hoeft niet te betalen voor school. Nee, ik praat over de school.
เย้ เย้
Bidia is beetje langzaam met de
Mm.
เย้
taal.
Mhm.
เออบิเดียก็ได้เรียนฟรีสองวัน
เย้ เย้
ไปเลยไปโรงเรียนเลย
Yay! High five.
อืม
Yay!
เย
เออดีใจค่ะได้เรียนฟรี
Yay!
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 แต่เขาพูดพูดภาษาดัตช์กับป๊าป๊านี่กับโรเบิร์ตนี่เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาจะช้ากว่าเด็กค่ะ เพราะว่าเขาพูดภาษาไทยกับกิฟเยอะค่ะเออก็เลยไอ้นี่แหละค่ะ ก็เลยช้าค่ะ
Mm.
อ้ำอ้ำอ้ำ
Mama, Papa,
เดี๋ยวก็เดี๋ยว พอไปไอ้ที่คลินิกเด็กบอกค่ะ ก็ไปยื่นโบชัวที่ไอ้เอกสารที่ไอ้คุณครูเอาให้ค่ะ
Papa helpen?
Papa.
Worst?
เดี๋ยวเขาก็จะอ่านี่แหละค่ะ จัดการให้เราค่ะ แล้วก็ให้บิเดียไปเรียนเพิ่มใช่ไหมคะ อืม อีกสองวันบิเดียก็ไปหาคุณครูอินคริตเลย แล้วก็อินคริตแล้วก็คุณครูอะไรคะ มีคุณครูชื่ออะไรคะ
Isara.
ซานดาแล้วก็ใครอีก
Anna.
อันนาอย่ามีสามคนใช่ไหมคะ
Anna Seven.
โอ้อันนาคาสตอปเปิลบิเดีย
โรงเรียน
อืม โรงเรียน
ที่อาไปโรงเรียน
อืม บี ดี อาร์ ไปโรงเรียน บี ดี อาร์ พูดภาษาดัตช์ช้ากว่าเพื่อนใช่ไหมคะ บี ดี อาร์ ต้องพูดภาษาไทยให้เพื่อนฟังเลย <laughs> ใช่ไหมคะ <laughs> สอนเพื่อนพูดภาษาไทย อืม ก็เลยนี่แหละค่ะ ช้าค่ะ ก็เลยต้อง เดี๋ยวจะให้ไปสี่วันน่าจะเป็นเดือนหน้าค่ะ เดือนเอนี่แหละค่ะ อะไรนะ เดือนตุลาจ้ะสี่วันเนาะอืม ต้องไปจัดการก่อน ต้องไปไอ้นี่ก่อนค่ะ ให้ไอ้ทางคลินิก ไอ้นี่ก่อนค่ะ
Zo.
คลินิกเขาไอ้นี่ก่อนค่ะ จัดการส่งไอ้เรื่องเอกสารเนี่ยค่ะ ให้ทางโรงเรียนเราถึงจะได้ฟรีค่ะ เราก็จะได้เรียนฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ
Hey, dat kun je niet pakken.
เออ ใช่ไหมคะ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์อ้ำกับลูกอ้ำก่อน
Papa, Papa.
ป้าป้าไปเอาไอ้นี่อยู่ลูกป้าป้าไปเอาไอ้อะไรนะไปเอาซอสเคอรี่ for บิเดียอืมน้องบิเดียเขาพูดไทยเยอะค่ะเขาก็พูดไทยเก่งแล้วตอนนี้จ้ะฟังรู้เรื่องเยอะค่ะ
ชอบ ชอบพี่อาชอบ
อ่าซอส อ่าซอสของน้อง บี ดี อาร์ เดี๋ยวป้าป้าเอามาให้ลูกอืมนี่ก็เลยไอ้นี่แหละค่ะเนาะก็เลยช้าค่ะ ก็เป็นปกติค่ะ แต่ว่าเขาก็พูดได้จะพูดดัตช์เขาก็พูดได้เหมือนกัน แต่คุณครูเขาอยากให้พูดได้เก่งๆอะค่ะ พูดให้เร็วๆเนาะให้ทันเพื่อนค่ะ เวลาไปเรียนหนังสือจะได้แบบว่าเออภาษาดัตช์คล่องค่ะ โอ้ไม่แล้วป้าป้า <laughs> ไม่แล้วป้าป้าไปเอาซอสมาไอ้ป้าป้า
Mm.
run run
Brand, dat moet zachter.
อืม เออปิดซะป้าป้าเอาเช็ดกันจ้ะ Zet maar uit. อืมมันไอ้นี่แล้วค่ะนี่ไม่ละพอละ
Even draaien.
อืม Ja, ik denk het genoeg, hè? Is already, ja. เห็นไหมไม่ละปิดเลยป้าป้า
Mhm.
uitzetten.
Nee, heb ik al. Ik heb al uit.
Oh ja?
Ja, ik heb hem al uitstaan.
Oh mooi. Goed zo. Nou, ตอนนี้ก็เลยย่างไส้กรอกกินกันไหมแล้วบีเดียไหมละอืมพอละพอละพอละ เยอะบิเดีย
Ja.
เป็นยังไง เอาแฮมเบอร์เกอร์ไหมเบอร์เกอร์กันอบ
Media burger?
ยังไม่เอาอีกสักคำเดี๋ยวเบอร์เกอร์
Ja.
เบอร์เกอร์อบเบอร์เกอร์ให้ป๊าป๊าตักให้ อืม อืม yummy
Kijk, Bidia.
อืม อร่อย อร่อย พอแล้วป๊าป๊า ขนุก
Hamburger, Bidia. Yummy.
อืม ป๊าป๊าเอ็ดอก
Mhm.
ป๊าป๊าจัดโต๊ะ รอกินข้าวเลยค่ะหิวเนาะ อืม เล็กเหรอ อืม
Baby,
เอาร้องเพลง
oh baby, no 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 no, no no no,
Zingen?
เอามีนักร้องด้วยค่ะ
D D
Oeh, <laughs> oeh, Bidia. Groot.
บิเดียบอกว่าเตไหนเต waar is เต
Mm.
อืมป๊าป๊ากินไส้กรอกหนูเอาไหม
Mm.
เอากับป้าป๋าบิเดีย wil ook ป้าป๋า van jou Maar je hebt helemaal uh, ze heeft helemaal vol daar.
Is nog een beetje heet. Wil je van deze?
เอา เอาของหนูก็มีนี่ลูกของหนูก็มี
Deze worst is nog een beetje heet, hè?
ของน้องบิเดียก็มีไม่ใช่เหรอ
Happy? Happy?
D D
เตไหนเต
Here.
เดซ่ไปดูยาย <laughs> บิเดียบอกว่าน้ำชาค่ะ มันไม่ใช่น้ำชาลูกเป็นน้ำมัน อืม น้ำมัน อืม น้ำมันที่เราย่างนี่แหมย่างเนื้อนี่แหมเราปิด
Do
ปิดไฟแล้ว
do
น้ำมันมันก็ลงไปที่แก้วไหม
do do.
ดูอะไรไม่ไม่ดูลูกเดี๋ยวน้ำมันมันจะหก บิเดียเขาอยากจะดูโอ้ดูอะไรลูกน้ำมัน อิ่มได้ยัง อิ่มแล้วก็ลาคุณลุงคุณป้าค่ะ อืม even bye bye zeggen <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก็ทักทายทุกคนค่ะจากเนเธอร์แลนด์ค่ะเนาะวันนี้ก็อากาศดีค่ะ ก็เลยพากันทำบาร์บีคิวเล็ก ๆ กินกันที่บ้านค่ะเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ น้องบิเดียป้าป่าบ๊ายบายบ๊ายบาย ค่ะสวัสดีค่ะอาบิเดียบ๊ายบายค่ะอาส่งจุ๊บ
Bye bye. Kap.
จุ๊บ <laughs> Goed zo.